เอ๊ะแล้วคุณตำรวจสตาร์ทรถได้เปล่าอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กุญแจหายไปไหนอ่ะ
มัน
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะพี่เฟสครับพี่เฟสเห็นกุญแจของพอหรือเปล่า
ไม่เห็น
เอ๊ะอยู่ในรถคุณทหารหรือเปล่าอ่ะไหนดูสิมีเปล่าอ่ะ
ไม่มี
มาม่าเห็นตัวอะไรตรงนั้นน่ะเฮ้ยพี่พอสนั่นมันตัว TV Man นี่นะ
คุณใจอยู่ครับ
กุญแจเหรอ มันอยู่ในป่า
ไปไปไป เฮ้ยพี่พอสข้างหน้าน้ำท่วมนะระวังระวัง
DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟุกด้วยนะครับ มาแล้วครับมันมีโบลี่อยู่แถวนี้
ฮะลูกอะไรนะ
ลูกโบลี่ลูกโบลี่
ไหน
ลูกโบลี่
ลูกนี้เหรอ
ใช่
โอ้หน้าตาเขาคล้ายๆบลูเบอร์รี่อยู่นะแต่มันไม่ใช่พี่พอสลูกนี้เป็นผลมาจากต้นนี้นะครับต้นนี้เห็นไหมเหมือนต้นปาล์มเลยนะ
ใช่
แล้วเขาเล่นกันยังไงหรอ
ต้องเหยียบ
อ๋อเหยียบอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหแบนตะเตะเลยอ่ะเอ
ติดเท้า
อ๋อติดรองเท้าเลยเหรอโอ้โห
ติด
โอ้โหพี่พอสนี่พี่พอสกำลังจะซิ่งไปไหนเนี่ย
ชี้ไปโน้น
อ๋อจะขับรถไปเที่ยวกันใช่ปะล่ะเอานั่นไงเฟียสก็ตามมาเหมือนกันโหเฟียสจองรถทหารเลยนะครับส่วนพอสวันนี้พอสเป็นคุณตำรวจ เอ๊ะแล้วคุณตำรวจสตาร์ทรถได้เปล่าอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กุญแจหายไปไหนอ่ะ
มัน
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะพี่เฟสครับพี่เฟสเห็นกุญแจของพอหรือเปล่า
ไม่เห็น
เอ๊ะอยู่ในรถคุณทหารหรือเปล่าอ่ะไหนดูสิ มีเปล่าอ่ะ
ไม่มี
อันนี้เปิดประตูได้เปล่าเฟียส กุญแจอยู่ไหนนะ อุ้ยไม่มีมีแต่รีโมทคอนโทรลน่ะไม่มีกุญแจเลยอ่ะกุญแจไปไหนอ่ะ
ไหม
พี่เฟียสพี่พอสน่าจะเล่นไม่ได้นะเห็นไหมพี่พอสไม่มีกุญแจสตาร์ทรถน่ะเอ๊ะแล้วเราจะไปช่วยหากุญแจให้พอสได้ไหมเนี่ย พี่พอสครับตอนนี้นะครับพวกเราจะต้องหากุญแจรถตำรวจกันก่อนนะอยู่ตรงนี้มีหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเลย พี่พอสตามมาตรงนี้ดิมีหรือเปล่า เฮ้ตรงในป่านี้มีหรือเปล่าวะ
ไม่มี
เฮ้ยพี่พอส ได้ยินเสียงอะไรไหมอะ เฮ้ย เดี๋ยวมาม่าเห็นตัวอะไรตรงนั้นน่ะมุมตรงนั้นน่ะ มุมตรงนั้นน่ะเห็นเปล่า เฮ้ยพี่พอสนั่นมันตัว TV Man นี่นะพวกเราจะต้องรีบไปถาม TV Man ก่อนว่ากุญแจอยู่ไหนนะ
คุณใจอยู่ครับ
กุญแจเหรอ มันอยู่ในป่า
อุ้ยพี่พอส TV Man บอกว่ากุญแจอยู่ในป่า เอ๊ะแล้วในป่าส่วนไหนนะ เดี๋ยวไปหาคุณทหารก่อนคุณทหารขับรถมาแล้ว นี่มาแล้วมาแล้วเฮ้ย เอาเดี๋ยวนะ พอจับแน่นๆนะ ไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหชิลเลยอ่ะ
เย้โว้
ไปไปไป ไปไประวังระวังจับแน่นๆนะ หุยพี่พอสข้างหน้าน้ำท่วมนะระวังระวัง ระวังว้า ว้า เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวดีๆเลี้ยวดีๆ ไปเลยไปเลยโอ
กินเลี้ยว
้ยอันนี้ก็น้ำท่วมเหมือนกัน เฮ้ยไปทางไหนกันต่อดี
ถ้าเดียวกันละครับ
ไปไปไป ฮะ บึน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 ระวังตกหลุมนะ บึนบึนเลี้ยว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  โอ้ วันนี้หลุมหลุมหลุมระวังคนข้างหน้าก็ระวังดีๆ
พ่อขอขี่ด้านหน้า
โอ้โหตอนนี้เราจะขับรถสองคนเลยนะครับ
ถ้าหยับหยับ
เพราะว่ารถพี่พอสหากุญแจไม่เจอเราต้องไปช่วยพี่พอสหากุญแจนะ มาเด็กๆเลี้ยวมาทางนี้เลย โอ้โห นี่เด็กๆแวะมาเที่ยวไหนกันน่ะ
ปลา
โอ้ยแล้วเราจะหากุญแจกันเจอไหมเนี่ยมัวแต่แวะเที่ยวตลอดเลย
ข้าอยากกินนม
ไหนดูดิ อุ้ยมีปลาด้วยตรงนี้เอ๊ะหรือว่ากุญแจมันอยู่ในอ่างปลา ไม่น่าจะมีหรอกมั้งใช่ไหมพี่พร โอ้โหดูดิปลาทองตัวนี้สวยมากเลยอะ นี่โอ้โห น่ารักจังเลยเนาะ พี่พรจะเล่นกับปลาทองเหรอ นี่น่ารักจังเลยอะอยู่กันเป็นฝาแฝดเลยเห็นไหม <laughs> มาเด็กๆถอยหลังเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปหากุญแจกันต่อนะ ไปกันต่อเลย เอ้าพี่พอพี่เฟียสจอดตรงนี้ดีกว่ามาม่าเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้มันน่าจะเป็นต้นไม้วิเศษแน่ๆเลยอะเร็วๆเด็กๆลงมาเร็วนี่ไงต้นไม้วิเศษ โอ้โหดูดิต้นไม้ต้นนี้สวยมากเพื่อนๆนี่น่าจะเป็นต้นไม้วิเศษแน่ๆเลยเจ้า TV man นะบอกเราอะว่ากุญแจอยู่แถวในป่าอ่ะเด็กๆลองหาดูดิเจอหรือเปล่า
เห็นแล้วนั่นไงพอส
ไหนไหนไหนอะ
เห็นแล้ว
ไหนมองไม่เห็นเลยอะ
เห็นแล้วสีดำ
อุ้ยไหนไหนไหน ไหนดูดิเฮ้ย นี่เหรอกุญแจ โห ต้นนี้น่าจะเป็นต้นไม้พิเศษแล้วก็ออกผลเป็นกุญแจแน่ๆเลยอะใช่เปล่า อุ้ย
ใช่ไหม
อุ้ย
พอสใช่ไม่ใช่
โอ้ ตอนนี้พวกเราได้กุญแจไปแล้วนะครับเย้ ไปไปพี่เฟียสไปส่งพอสหน่อยคุณพอสจะได้ขับรถตำรวจสมใจสักทีนะ ไปกันเลย พี่พอสถือกุญแจไว้ดีๆนะระวังกุญแจตกถนนนะครับ มา เอาระวังกุญแจตกถนนนะ เอาเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้ยพี่พอสเนี่ยทำกุญแจตกถนนอีกแล้วอ่ะ เอาเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้ยพี่พอสเนี่ยทำกุญแจตกถนนอีกแล้วอ่ะ จับแน่นๆนะครับ เอาอีกแล้วอะไรเนี่ยมันว่าพี่พอจะแกล้งหมามานะเนี่ยใช่เปล่า หล่นอีกแล้วหล่นอีกแล้วไปเลยไปหารถตำรวจเลย
ไปกันเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ครับ ไม่จะได้แล้ว
อ้าวจอดได้จอดได้ตอนนี้เราถึงรถตำรวจแล้วนะคะพี่พอดได้เล่นรถตำรวจแล้ว
เย้
ไหนลองสตาร์ทดิสตาร์ทได้หรือเปล่า นี่โอ้โห พร้อมซิ่งเลยนะครับ โอ้โห ไปเลย มาแล้ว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 พี่เฟียสกำลังตามมาอยู่ข้างหลังพี่พอนะ นี่ระหว่างรอพอก็เต้นรอก่อนนะดู โอ้โห เอ้าพี่เฟียสเราเจอต้นอะไรเนี่ย
ต้นหินไม้
อ๋อมีผลไม้อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ นี่มันลูกทับทิมนี่นะ เอ๊ลูกนี้เขากินได้เปล่าเนี่ยเหมือนมันจะเน่าๆเลยอะ
กินได้
นี่ไงนี่ไงลูกนี้ลูกใหญ่เลยอะ อ่ะพี่เฟียสนี่ไงได้แล้วลูกนึงเดี๋ยวเราเอาไปไว้ในรถทหารของเรานะเผื่อเราเอาไว้กินนะพี่เฟียส
The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town.